อุ้ย สองตัวสองตัว เฮ้ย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 จับกบจับกบ กบกบจับด้วยเออ
โยม มาขอบิณฑบาตโยม
เจริญพรญาติโยมแห่งหมู่บ้านไพรพัฒนา อาตมาถึงแม้ว่าเพิ่งจะมาจำพรรษาที่นี่ใหม่ๆแต่ก็ด้วยความตั้งใจจริงของญาติโยมแห่งหมู่บ้านของเรานี้แม้กระทั่งผู้ใหญ่ซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของหมู่บ้านเราที่จะทำให้หมู่บ้านไพรพัฒนานั้น เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ทั้งในด้านพระพุทธศาสนาและด้านความเจริญของท้องถิ่น พี่น้องญาติโยมที่อยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้น มีทั้งคนที่รู้กฎศีลข้อ 5 ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งที่รู้ก็ยังปฏิบัติมิชอบ สุราเมรัยระยะมัชฌะเป็นปัญหาหนึ่งของคนยุคปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมา ไอ้เหล้านั้นเป็นเพียงแค่น้ำ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ดื่มกินเข้าไปแล้วก็ถ่ายเทออกมา เรื่องเหล้ายานั้นจะขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าใครไม่ปฏิบัติหรือว่าลดละเลิกให้เบาบางลงไป เวลาสิ้นชีพตักใส อาตมาก็จะไม่ไปงานศพ ถ้าฟังแล้วญาติโยมพอใจ อาตมาก็ขออนุโมทนา ในการพูดสั่งสอนครั้งนี้ด้วย
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาละเอาละหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนนะ อ่ะนี่เอ็งว่าจัดกลางวันหรือกลางคืนดีวะ
โอ้ผม
หลวงพ่อ
เร็ว พี่เร็วเร็วเร็ว พี่อย่าไปเร็วเร็วเข้าเร็วหน่อยพี่ไม่รู้เป็นอะไรเร็ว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  อย่าไปหลวงพ่อ หลวงพ่อ
อุ้ยเอา อะไรอ่ะ
มา เฮ้ย ช่วยจับดิ
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยลูกอีฉันด้วยจ้ะ
ไปโดนอะไรมาล่ะเนี่ย
ไม่ทราบจ้ะ